ใครเห็นก็ว่าใช่เพราะชายคนนี้หน้าตาเหมือน Lautaro Martínez เอามากๆ และเขาก็เหมือนซะจนเขาได้ไปอยู่ในโฆษณาของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งคุณอาจจะเคยเห็นเขาแต่คุณแยกไม่ออกและเรื่องราวของชายคนนี้น่าสนใจมากๆ แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดใจกับคลิปนี้สักหนึ่งดวงและไม่ต้องรอช้าไปดูและพี่คนนี้ก็มีชื่อว่าฟาบิซิโออาบาเต้นะครับผมซึ่งเขาก็เป็น TikToker ชาวอิตาลีและสิ่งที่ทำให้เขามีชื่อเสียงครับคือการที่เขาเลียนแบบแล้วก็เป็นร่างทรงของ Lautaro Martínez ซึ่งจุดเริ่มต้นนี้ครับมันเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม นี่เองนะเพราะเวลาที่เขาออกไปไหนเนี่ยก็จะมีคนเริ่มทักครับว่าเฮ้ยทำไมนายหน้าเหมือน Lautaro Martínez จังแล้วมันก็ทำให้เขาปิ๊งไอเดียเห็นช่องทางสร้างช่องของตัวเองขึ้นมาครับแล้วก็กลายเป็นร่างทรงของ Lautaro Martínez เต็มตัวและไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมน้ำเสียงในการพูดท่าทางต่างๆเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนให้เหมือน Lautaro Martínez มากที่สุดซึ่งคลิปวิดีโอที่แจ้งเกิดของเขาครับคือการที่เขานั่งอยู่บนรถครับแล้วก็ลดกระจกลงแล้วก็ให้แฟนๆขอถ่ายรูปขอลายเซ็นนะครับผมและดูอย่างเหมือนและคือแฟนๆก็ยังตะโกนเรียกด้วยนะครับผมว่าเฮ้ยกัปตันเลาตาโร่หวัดดีครับกัปตันซึ่งหลังจากนั้นก็ตามคาดครับไม่ว่าเขาจะเดินไปไหนหรือทำอะไรนะครับผมจะมีคนมาขอถ่ายรูปขอลายเซ็นเต็มไปหมดแต่ที่มันพีคกว่านั้นครับคือเขาได้รับเกียรติให้ไปแสดงโฆษณาของยูฟ่า